สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับผมกลับมาพ้อกันอีกคือเก่าสำหรับบ่าวโก้ส้มตำเมืองอุดรครับ บรรยากาศก็คือเก่าครับผมอยู่ทงไฮ่ทงนาบ้านเฮาครับ มื้อนี้เสนอเมนูตำซั่วใส่หมูยอครับผม กะบ่หยังหลายครับผมตำแล้วแล้วครับ อันนี้ก็สิมากินให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับผม ตำซั่วใส่หมูยอ เผ็ดนี่แป๊ตายครับ เผ็ดแป๊ตายเผ็ดแป๊ตายพี่น้อง ความเผ็ดนี่บ่ต้องห่วงเลย ครับ ตำซั่วใส่หมูยอ เผ็ดเผ็ดยามมื้อแลงครับ เฮ็ดเวียกให้เวียกหน้าเฮาแล้ว ก่อนสิเข้าบ้านกินตำบักหุ่งซะก่อนครับจั่งเข้า โอ้ คำเดียวรู้เรื่องครับ เผ็ดเผ็ด เผ็ดสุดยอดครับ ตำซั่วครับผมข้าวปุ้น เหนียวนุ่ม แซ่บอย่างคัก ผักบุ้งครับ ผักบุ้งก็กรอบคัก ข้าวปุ้นเส้นขาวๆงามงาม เหนียวนุ่มครับผม ขาดบ่ได้มันในผักกระถินครับ ในผักกระถินปอกเรียบร้อย แซ่บคัก เข้ากันคักมันในผักกระถินนะครับ แซ่บคัก มาพ้อกันคือเก่าครับผม สำหรับบ่าวโก้ส้มตำเมืองอุดรครับ ตอนนี้มาอยู่บ้านนอกครับผม มาอยู่อุดร น้ำทงไฮ่ทงนาเฮาบรรยากาศดีดีพี่น้องเลย ผักบุ้ง ยอดขาวงามคัก ครับผม ในผักกระถินครับ บอกละห้วยเลย โอ้แซ่บคัก ตำซั่วใส่หมูยอ เผ็ดสะใจครับลมออกหูเลย เผ็ดสุดยอดครับผม บักพริกบ่ได้นับ บักพริกสองกำครับผม สุดยอดสุดยอด สุดยอดแห่งความเผ็ดครับผม แต่ว่าหั้งแซ่บ เผ็ดคักแซ่บคักแซ่บคักครับผม แซ่บคัก สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็มากินตำซั่วให้เบิ่งครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งครับผม ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจครับ สำหรับคนเฮ็ดคลิปครับผม สำหรับบ่าวโก้ก็เป็นน้องใหม่ครับผมเพิ่งเริ่มเฮ็ดครับ ก็ฝากไว้นำแหน่จักคนครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับผมกลับมาพ้อกันอีกคือเก่าสำหรับบ่าวโก้ส้มตำเมืองอุดรครับ บรรยากาศก็คือเก่าครับผมอยู่ทงไฮ่ทงนาบ้านเฮาครับ มื้อนี้เสนอเมนูตำซั่วใส่หมูยอครับผม กะบ่หยังหลายครับผมตำแล้วแล้วครับ อันนี้ก็สิมากินให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับผม ตำซั่วใส่หมูยอ เผ็ดนี่แป๊ตายครับ เผ็ดแป๊ตายเผ็ดแป๊ตายพี่น้อง ความเผ็ดนี่บ่ต้องห่วงเลย ครับ ตำซั่วใส่หมูยอ เผ็ดเผ็ดยามมื้อแลงครับ เฮ็ดเวียกไร่เวียกนาเฮาแล้ว ก่อนสิเข้าบ้านกินตำบักหุ่งซะก่อนครับจั่งเข้า โอ้ คำเดียวรู้เรื่องครับ เผ็ดเผ็ด เผ็ดสุดยอดครับ ตำซั่วครับผมข้าวปุ้น เหนียวนุ่ม แซ่บอย่างคัก ผักบุ้งครับ ผักบุ้งก็กรอบคัก ข้าวปุ้นเส้นขาวๆงามงาม เหนียวนุ่มครับผม ขาดบ่ได้มันในผักกระถินครับ ในผักกระถินปอกเรียบร้อย แซ่บคัก เข้ากันคักมันในผักกระถินนะครับ แซ่บคัก มาพอกันคือเก่าครับผม สำหรับบ่าวโก้ส้มตำเมืองอุดรครับ ตอนนี้มาอยู่บ้านนอกครับผม มาอยู่อุดร น้ำตรงไฮตรงหน้าห้องบรรยากาศดีดีพี่น้องเลย ผักบุ้ง ยอดขาวงามคัก ครับผม ในผักกระถินครับ บอกละห้วยเลย โอ้แซ่บคัก ตำซั่วใส่หมูยอ เผ็ดสะใจครับลมออกหูเลย เผ็ดสุดยอดครับผม บักพริกบ่ได้นับ บักพริกสองกำครับผม สุดยอดสุดยอด สุดยอดแห่งความเผ็ดครับผม แต่ว่าหั้งแซ่บ เผ็ดคักแซ่บคักแซ่บคักครับผม แซ่บคัก สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็มากินตำซั่วให้เบิ่งครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งครับผม ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจครับ สำหรับคนเฮ็ดคลิปครับผม สำหรับบ่าวโก้ก็เป็นน้องใหม่ครับผมเพิ่งเริ่มเฮ็ดครับ ก็ฝากไว้นำแหน่จักคนครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม